อ้าวบ่แม่นฝนสิมาอีกแล้วบ่พี่น้องเช้านี้นะครับ อันนั้นทางฟ้าทางเมืองเลยนะครับฟ้าทางเมืองเลย ทรงมืดๆมาอีกแล้วนะครับฟ้าทางเมืองเลยเนาะ เบิ่งอำเภอนากลางเราบัดนี้ นี่อยู่เทิงหัววายุนี่แหละครับ นั่นทางหนองบัวนะครับทางหนองบัว ตอนนี้ก็รอใส่บาตรอยู่ครับรอใส่บาตรอยู่ อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อออกมาใส่บาตรนำกันนะครับ มาใส่บาตรนำกัน บรรยากาศดีครับมื้อนี้บรรยากาศดี แต่ทรงสิมีฝนรินปรอยๆมาแล้วนะครับ ฝนตกห่ำหลวงตาอีกคักๆมื้อนี้นะครับ อ่าบรรยากาศสวยงามครับมื้อนี้บรรยากาศสวยงาม อ่านี่แหละครับ กลางตลาดกกค้อเรานะครับ กลางตลาดกกค้ออำเภอนากลางเรานะครับ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ขณะรอหลวงตามาใส่บาตรมาบิณฑบาตนะครับ